ใส่อันใด อ๋อหมานบ่
ไปหมู่บ้านมันมีน้อยเดียวเลยไล่มาตื้อ
เออ ต่อครับพ่อพี่น้องตามต่อ นะครับเดี๋ยวพาไปรับชม ไผจำได้ครับ มาอยู่นี่หน้าเราบอกว่า กินปั้นอึ่งเป่าแล้วว่าซั่น ออกทั้งหนาออกทั้ง ไอ้นี่หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้รับชมนะครับแต่ก็คือว่านะครับมาอยู่นี่นะ หญ้ามันแบบธรรมชาตินะครับพ่อพี่น้องเป็นอย่างที่ ธรรมชาติ ย่อมดี ต่อ คนและก็บ่ต้องดีแก่ช้างแน่นอนนะครับ เบิ่งออกหมดเลยเบิ่งสายตานิ่งเลยเพิ่น ธันวา กินจนเป็นอึ่งเป่าคือหนาละวานะครับ เบิ่ง แน่นเลยนะครับนะ มีระแวงนะครับ ระแวงเจ้าของ มึงแน่นอีหลีนะครับเนี่ย เนื้อตู้แน่นแห้งอีหลี พอมาอยู่ ฝูตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เดี๋ยวเบิ่งเราจะ อาบน้ำให้ครับ เป็นภาพที่สวยงาม น้ำสะอาด เย็น แต่ส่วนมากสิเข้าได้ เฉพาะเจ้าของนะครับใครอยู่ใกล้ บ่ได้นะครับสำหรับหนุ่มธันวานี่ ถ้าเป็นคนอื่นนี่ หาอะไรแต่เตะขาหน้าขาหลังใส่ประจำ
กินน้ำที่เรา
มีพะวงมีพะวง โอเค อาบน้ำให้
อาบน้ำเอากินกันกินกินกิน กินแล้วก่อนเดี๋ยวสาด
ได้ไหมยังลุง ใส่อันไหน อ๋อหมานบ่
ไปหมู่บ้านมันมีน้อยเดียวเลยมาตื่น
อ๋อ
โอ้ย โอ้ย เออสาดได้มันสูงเนาะไผไปสาดทอด เออว่าบ่คือ เอาไปอีกมันไกลโพดเออ
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน มึงหนุ่มขี้ดื้อจอมขี้ดื้อ แน่นหมดเลยนะครับมาอยู่ดี
อย่าเล่น
สมกับ ไอ้ สร้างกับธรรมชาตินะ นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ พนมรูปงาม อ้วนตุลุเลยนุ่น ถ้าไปกินซะเมื่อกี้เขาจะเหม็นนะครับ เหม็นกินเหม็นหยังกัน เขาก็เลย ต้องย้ายสระ โอเคเสร็จสับ เรียบร้อย
ดีบ่ พอแล้วไปซะ
ดูชื่อไว้ครับ นี่แหละครับอีกหนึ่งเชือกธันวานะครับ เชือกนี้ต้องเอาเขาไปไว้
อย่างเนาะ
เป็นยังไง
ยังรถหาย
เนี่ยมันหาย
เล็กเล็กไอ้ยังหรือเปล่า บ่ถามสูตรเขานั่น เขาใส่สูตรอะไร น้องดาว บ่ถามสูตรเขาเขาใส่เนื้ออย่าง <laughs> หมานคนแนวนั้นมั้ง หมานคนแนวนั้นมั้ง <laughs> ใส่จัน นะลุงใส่จัน
เอาไปโยนซะย่างให้มันซะใจมวน ใส่แต่หวาน
ไปถึงวัน
มันบ่มีกับปูกระลำนี่แต่เยื่อกับปูเขามาใส่เมื่อกี้
โอเคนี่แหละครับพ่อพี่น้องพามาเหยียบมารับชม อีกหนึ่งเชือก ตัวนี้ต้องเอาไว้บ้านนะครับเพราะว่าไว้ ใกล้บ้านเดี๋ยวรุดมาจะมีปัญหานะครับก็เลยต้องเอากลับบ้านไปไว้ใกล้ๆเพราะว่า สิได้ดูแล สบายนะครับ งัวไผนี่ขึ้นมาหลายแท้ บ่
ที่ทางที่หัว
โอเคนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องมารับชมอีกหนึ่งเชือกนะครับ พลายธันวานะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะ เนื้อหนังมังสานี่อุดมสมบูรณ์หลายนะครับเพราะว่า มาเจออาหารแบบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เป็นพันไร่นะครับ เบิ่งนะครับพันไร่ กินตามสบายเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งไม่มีภัยรบกวนเขา นะครับแต่มือก่อนได้ยินข่าวว่าหลุดเหมือนกันนะครับเพราะว่า หลุดไปนู้นไปป่านู่นไป นี่ตัวที่แบบ ไปของต้นไม้ไว้ไปอยู่นะครับเขาก็เลยบ่สามารถไปไกลได้ ก็เลย ปลอดภัยไปนะครับ แต่ตอนนี้เบิ่งตอนนี้เหมือนกับอึ่งอ่างกันทุกตัวเลยนะครับมาเจออาหารอุดมสมบูรณ์ โอเคมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องหากชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจกันโดยดีเสมอมานะครับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ